ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2568 ตัวของเราพร้อมหรือยัง ที่จะพิจารณาทุกข์ ทุกข์เป็นสาเหตุอะไรมันถึงได้เกิดเป็นทุกข์ ทุกข์จากการนั่งทุกข์จากการเดินทุกข์จากการยืน ทุกข์จากการหิวกระหายต่างๆพวกนี้ จากอารมณ์ภายนอกมากระแทกแดกดัน มันเกิดมาจากอะไรมันถึงได้เป็นทุกข์ เกิดมาจากสมุทัยคือตัวสมมุติหรือตัวเข้าไปตั้ง เราได้พิจารณาเห็นไหมว่า ตัวสมุทัยนี่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ลองเราวางสมุทัยลงไป ทุกข์ก็จะไม่มีในหัวใจของเรา เพราะเราไม่ไปตั้ง
พักพวกเมื่อคืนนี้ มาลงไล่เขาตอนเที่ยงคืนกว่า หมด แล้วคนออกมาแค่ 3-4 คนก็ไม่กล้า เผชิญหน้าไม่กล้าไปไล่ เพราะช้างมันเยอะกว่าตอนเช้าแล้วตอนสว่างแล้ว ก็ยังไม่ขึ้นไปเลย จึงทำไร่ช่วยเขาอยู่ทำความสะอาดเตียนโล่ง คุยกับผอ.นินอยู่ผอ.นินมาหาคิดถึงเลย ไปดูที่ ตอนเช้าเราถามเจ้าป้อมว่ายังไม่ได้ข่าวพอตอนสายมาเขาถึงไปบอกพวกเจ้าของไร่ หมด 400-500 ไร่ ไร่ข้าวโพด ไร่มันสำปะหลัง ไร่กล้วย กล้วย 2-3 แปลงนี่หมดมั้ง กล้วยหอมหูกำลังอร่อย พวกไอ้พี่น้องมาจากกรุงเทพนี่ไปที่ไหนมาบ้าง ไปวัดมา ครบอายุหรือยัง เหรอ ไปวัดมานี่ครบอายุหรือยัง เอาอายุมารวมกัน แล้วก็มานับดูว่าวัดที่ไปนี่ มันเท่ากันกับอายุหรือยัง อย่างบางคนเกิดมา อายุ50 ปีสมมติว่า50 ปี เราไปเที่ยววัดมามากกว่า300วัดนะ ทั่วประเทศไทย บางทีไปทั่วโลก ไปวัด ทั่วโลก อย่างอาตมานี้ก็ไปวัดมา ในศรีลังกานี่ก็ไปแทบทุกวัด ในพม่าอีกก็ไปหลายวัด ในอินเดีย ใน หลายประเทศ มีวัดที่ไหนเราไปหมด ไปศึกษาไปเรียนวิชา ไปต่างประเทศ กลับมาพัฒนาตัวเองอะไรบ้าง ที่เราไปต่างประเทศมามาก ไปเมืองนอกเมืองนาไปร่ำเรียนวิชาความรู้ ได้อะไรมาบ้าง มาสรุปดูว่าที่ผ่านมาทั้งหมด กับที่ยังเหลืออยู่ อายุชีวิตของเราที่เหลืออยู่ เราจะเดินตามแนวทางของพุทธะได้ไหม แนวทางของพุทธะคือขนสัตว์ให้ข้ามวัฏฏะ เราปิดอบายภูมิได้หรือยัง อย่างทุกวันนี้ เราติดอยู่ในโลกธรรมไหม ลาโภลาโภยะโสยะโสนินทาปสังสาสุขขังทุกขัง เรายังติดอยู่ในโลกธรรมอันนี้ไหม มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญมีนินทา มีสุขแล้วก็มีทุกข์ เราข้ามโลกธรรมนี้ได้หรือยัง ถ้าเรายังข้ามโลกธรรมอันนี้ไม่ได้ โอกาส มีมาก ที่จะตกอบายภูมิสี่ พอมีสรรเสริญ ก็ดีอกดีใจ พอมีนินทาบัดนี้ เศร้าหมองนั่น พอจิตเศร้าหมองแล้วอะไรเกิดอบายภูมิย่อมได้นี่ ฉะนั้นก็แสดงว่าเรา ไปเที่ยวมาทั่วจักรวาล ยังข้ามวัฏฏะไม่ได้ เพราะจิตใจเรายังเศร้าหมองอยู่ เราไปวัดไปวา ไปทั่วพิภพพูดง่ายๆ แต่แล้วเรายังข้ามวัฏฏะไม่ได้ น่าดีใจหรือน่าเสียใจ เวลาที่เหลืออยู่ มันจะทันไหมกับการทำงาน ลมหายใจที่มีอยู่มันจะทันไหม กับเวลาเราที่ทำงานที่ยังมีอยู่ งานของเรามีอยู่เดี๋ยวนี้ ถึงแม้เราไปวัดไปวาไปทั่ว บ้านทั่วเมืองก็จริงอยู่ แต่จิตใจของเรา มีความเชื่อมั่นในการตรัสรู้ของพระเจ้าไหม มีความเชื่อมั่นในพระธรรมคือคำสั่งสอนของพระเจ้าไหม มีความเชื่อมั่นในพระสงฆ์ คือผู้ปฏิบัติทำคำสั่งสอนของพระเจ้าไหม ถ้าเราไม่มีความเชื่อมั่น ในการตรัสรู้ของพระเจ้า ก็คือเรายังไม่มีพระไตรสรณคม เรายังไม่ละเหตุสามสถาน คือการถือฤกษ์ดียามดีเคราะห์ดีเคราะห์ร้ายวันโจมวันฟูโลกวินาศ ไปถือมงคลตื่นข่าว แล้วแต่ว่าเขาจะมีข่าวอะไรมาแล้วก็ล้มไปตามข่าวนั้น ไปเข้ารีดเดรัจฉีอีกบัด เดรัจฉีคือคำสอนที่ไม่มีอริยสัจ คำสอนที่ไม่มีอริยสัจอริยมรรคเป็นทางดำเนินนี่ สุดท้ายมาเราไปไหนบัด พอกิจสุดท้ายมาจริงๆ เราข้ามเวทนาไม่ได้ เราข้ามเวทนาของกายไม่ได้เราข้ามเวทนาของใจไม่ได้ เราก็ไปกล่าวตู่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าไม่มีผลในภาคปฏิบัติ การที่เราไปกล่าวตู่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นคือหมายความว่ายังไง เพราะเราไม่เชื่อมั่น ในคำสั่งสอนของผู้เจ้า ในเมื่อเราไม่เชื่อมั่นในคำสั่งสอนของผู้เจ้าว่าผู้เจ้าปรารถนาที่จะขนสัตว์ เพื่อจะข้ามจากวัดข้ามวัฏฏะให้ได้ แต่เราเชื่อไหม แนวทางการปฏิบัติที่จะข้ามวัฏฏะ ในเมื่อเราไม่เชื่อบัด เราเองก็ลูบๆคำๆ ไม่เชื่อมั่นในศีลในพจน์ในข้อปฏิบัติต่างๆแนวทางการปฏิบัติของผู้เจ้าวางไว้ อย่างการบวช ท่านสอนกรรมฐานห้าให้พิจารณาตามความเป็นจริง เราเคยได้พิจารณากันบ้างไหมว่าเรามีผมมีขนมีเล็บมีฟันมีหนัง แล้วเราเห็นตามความเป็นจริงอันนี้ไหม แต่ถ้าหากเราไม่ได้เห็นตามความเป็นจริงอันนี้บัด เราจะบอกว่าเรานับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่ตรงไหน ยังไม่มีเลย ความเป็นพุทธะยังไม่เกิดขึ้นมาเลยในหัวใจของเรา เรายังอยู่ไกล พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่กันคนละโลก อยู่กันคนละทวีป ถึงแม้การประกาศตัวว่าเป็นชาวพุทธ ประกาศตัวว่าเป็นผู้ ปฏิบัติหรือประกาศตัวเป็นนักบวชนักพจน์เป็นผู้ปฏิบัติอะไรก็ตาม การประกาศตัวนั้นมันใช่ไหมว่าเป็นนักพจน์ ว่าเป็นนักบวช ว่าเป็นผู้ปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของผู้เจ้าจริง ถ้าหากเป็นผู้ปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของผู้เจ้าจริงแล้วเนี่ย มันจะไปมีปัญหาอะไร ไม่มีปัญหาอะไรเลย ทุกข์ผู้เจ้าก็บอก สมุทัยผู้เจ้าก็บอกมรรคผู้เจ้าก็บอก นิโรธคือความดับทุกข์ผู้เจ้าก็บอก แล้วสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาแล้วหรือยังในหัวใจของเรา คำว่า อริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยมรรคนิโรธนี่ มันเกิดขึ้นมาหรือยังในหัวใจของเรา หรือเราจะไปที่ไหนเราไปอยู่นอกโลก เรามองเห็น คำว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือยัง เรามองเห็นคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิหรือยัง หรือเราว่าณทิเมสรณังอัญญัง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี มีแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี้เป็นที่พึ่งของเราอันประเสริฐ มันเกิดขึ้นมาหรือยังในหัวใจของเรา ว่าเราจะพึ่งพิง ธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าด้วยหัวใจ เป็นเครื่องบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยหัวใจ มันเกิดมาหรือยังในหัวใจของเรา หรือมันอยู่ที่ไหน ถ้าเรายังไม่เห็นมันก็คือเราอยู่ ไหนเราว่าประกาศว่าเป็นชาวพุทธ ไหนประกาศว่าเป็นผู้ปฏิบัติไหนประกาศว่าเป็น ไม่ว่าจะเป็นนักบวชนักพจน์เป็นผู้ปฏิบัติหรือเป็นอะไรก็ตามการประกาศมันใช่หรือ การกล่าวอ้าง คำพูดต่างๆมันใช่ ฉะนั้นเราจะต้องมาทบทวน ความรู้สึกของเรา ภายในใจของเรานี่ ว่าเราเป็นคนที่เดินตามแนวทางคำสั่งสอนของพระเจ้า จริงหรือยัง หรือเรายังไม่จริง ถ้าหากเราไม่จริงนี่เราจะทำยังไงกับตัวของเรา เวลาที่เหลืออยู่นี่ เพราะถ้าเรายังปล่อยตัวเราไปตามลมพัดลมเพอย่างทุกวันนี้นะ จิตสุดท้ายก่อนจะตาย ก่อนธาตุจะแตกจะดับมันจะเกิดอะไรขึ้นมา เราจะประวัติคิดถึงไปเรื่องการทำบุญสุนทาน เรื่องการไปวัดไปวาเรื่องการไปหาครูบาอาจารย์มาทั่วภพดินแดน ทั่วโลกดินแดน ไปถึงเมืองนอกเมืองนาไปที่ไหนก็ที่ไหนไปมาหมด ยังไม่ได้ไปแต่เทวโลกกับพรหมโลกเท่านั้น เรื่องไปวัดไปวาน เราไปมาหมดทุกหนทุกแห่ง เสร็จแล้วมันพอจิตสุดท้ายเวทนามันจะเกิดก่อนจะแตกจะดับ เราลองรำลึกไปหาดูสิว่า บุญกุศลที่เราทำมาทั้งหมด มันเคยลงไปถึงใจเราไหม มันเคยเกิดความรู้สึกของเราไหมที่ใจของเราเนี่ยว่า เรามีบุญมีกุศลที่ได้บำเพ็ญเพียรมาอย่างช้านาน ให้บุญนั้น มาเป็นเครื่องป้องกันภัยอันตรายต่างๆของธาตุของขันธ์ที่มันเกิดขึ้น เราป้องกันได้ไหม ด้วยบุญด้วยกุศลที่เราทำมา เราลองรำลึกไปดูที่ว่าบุญกุศลของเราอยู่ที่ไหนบ้าง ที่เราเคยทำทานเราเคยรักษาศีลเราเคยภาวนาเราเคยไปทำบุญสุนทานตามวัดตามวาต่างๆทั่วพิภพ แต่แล้วบุญกุศลเหล่านั้นมันจะมา ป้องกันไม่ให้เกิดเวทนาได้ไหม เราจะข้ามเวทนาของธาตุของขันธ์ที่มันกำลังจะแตกจะดับนี้ได้ไหม ถ้าข้ามไม่ได้ อะไรจะเกิด บัดนี้ก็จะไปกล่าวตู่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะบัดนี้ ว่าไม่จริง คำสั่งสอนของผู้เจ้ามีไม่จริง ไปนู่น การตรัสรู้ของผู้เจ้าก็มีไม่จริง อะไรก็ไม่จริงทั้งหมดคำสอนของผู้เจ้าไม่จริง เพราะไม่เห็นมาช่วยเหลือเกื้อกูลเราได้เลย เราจะแตกจะดับอยู่นี่เวทนามันกล้าแสนสาหัส หาทางที่จะปลงจะวางจิตไม่อยู่เลยนั่น บัดนี้อะไรจะเกิดพอไปกล่าวตู่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จิตสุดท้ายมันจะแตกดับ มันมืดมันบอดวูบเข้ามา นายนิรบาลก็เอาลงนรก ไปนรกที่ไหน ต้องไปโลกันตนรกที่มันมืด เขาเรียกว่า นิพพานของเมืองนรกนั่น คนที่ประกาศตนเป็นพระ ว่าเป็นผู้ปฏิบัติเป็นนักบวชนักพจน์เป็นอะไรต่ออะไรต่างๆพวกนี้ ถ้าข้ามเวทนาสุดท้ายไม่ได้นี่ มีทางเดียวคือตกนรกอย่างเดียว ไม่มีข้อแม้ยิ่งกว่าจับวางนะ ฉะนั้นถึงว่าไอ้การที่เราไปมาทั่วโลกดินแดนนั่น มันให้ผลอะไรบ้างกับเรา ได้พัฒนาตัวเราอะไรบ้าง เราได้กลับมาดูกายดูวาจาดูใจของเราหรือยัง เราได้สังรวมกายสังรวมวาจาสังรวมใจหรือยัง หรือเราเข้ามาเดินตามแนวทางคำสั่งสอนของพระเจ้า ที่เป็นสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานฌานคือการเพ่ง คำว่าวิปัสสนาเป็นยังไงวิปัสสนาก็คือปัญญาพิจารณาเห็นสังขาร ปัญญาพิจารณาเห็นที่เกิดของสังขาร ปัญญาพิจารณาเห็นสังขารเป็นสิ่งที่น่ากลัว ปัญญาพิจารณาเห็นที่เกิดและที่ดับของสังขารนั่น ข้อสุดท้ายมันก็คือโคตรภูญาณ มีแต่ญาณอย่างรู้อย่างเห็น ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนเราเขา มันเกิดขึ้นมาหรือยังในหัวใจของเรา มีแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสรวบรวมมาอยู่ที่หัวใจของเรา เต็มไปหมด มีทั้งมานะมีทั้งอาสวะมีทั้งกิเลส1,500ตัณหา108มันมารุมมาตุ้มอยู่ที่ใจของเราสุดท้ายนี่ นั่น ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติ เราจะต้องสังรวมเราจะต้องระวังเราจะต้องทำความเข้าใจ กับตัวของเรา อย่าไปคิดเลยว่าเราไปพบครูบาอาจารย์ที่นู่นที่นี่ จริงทั้งหมดเรื่องของครูบาอาจารย์ก็คือเรื่องของครูบาอาจารย์แต่เรื่องตัวของเราก็คือเรื่องตัวของเรา ตัวของเราเนี่ยพร้อมหรือยัง ที่จะพิจารณา ทุกข์ มันเกิดมาจากอะไร ทุกข์นี่เป็นสาเหตุอะไรมันถึงได้เกิดเป็นทุกข์ ทุกข์จากการนั่งทุกข์จากการเดินทุกข์จากการยืนทุกข์จากการหิวกระหายต่างๆพวกนี้ ทุกข์จากอารมณ์ภายนอกมากระแทกแดกดันหมดนี้ มันเกิดมาจากอะไรมันถึงได้เป็นทุกข์ เกิดมาจากสมุทัยคือตัวสมมุติหรือตัวเข้าไปตั้ง อ้าวเราได้พิจารณาเห็นไหมว่าตัวสมุทัยเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ลองเราวางสมุทัยลงไปสิทุกข์มันก็จะไม่มี ในหัวใจของเรา เพราะเราไม่ไปตั้ง ก็เห็นว่ามันเป็น อากาศ ลมลมแรงแรงเฉยๆไม่มีเนื้อมีหนังอะไร คำว่าอารมณ์ อารมณ์เกิดจากภายในหรืออารมณ์เกิดจากภายนอกก็เหมือนกัน เราไปให้ความสำคัญมั่นหมายกับมันคือเข้าไปตั้งคือเข้าไปให้ความสำคัญมั่นหมาย แต่ถ้าหากเราไม่แค่เข้าไปให้ความสำคัญมั่นหมายของมันทุกข์เนี่ยมันมีที่ตรงไหน เอ้า ผมขนเล็บฟันหนังเป็นทุกข์ที่ตรงไหน เนื้อเอ็นกระดูกนี่เป็นทุกข์ที่ตรงไหนมันมีมาแต่เมื่อเกิด แล้วทำไมพอเวลาเรามานั่งนี่มันถึงได้เป็นทุกข์ขึ้นมา หรือเรามาเดินโยมกรมเรามานั่งสมาธิเรามาภาวนาเรามาพิจารณานี่ทำไมมันเป็นทุกข์ขึ้นมา ถ้ารู้ว่าทุกข์อันนี้มันมีมาแต่เมื่อเกิดทำไมไม่แตกดับไปเสียก่อนนะ ก่อนที่เราจะมานั่งสมาธิภาวนาเนี่ยมันแตกดับไปแล้ว เพราะมันมีมาดั้งเดิมของมันจริงๆแต่จริงๆแล้วมันทำไมมันอยู่ได้ มันอยู่ได้เพราะเราไม่ให้เข้าไปตั้งกับมัน พอมันทุกข์จากการเดินเราก็ไปนั่งทุกข์จากการนั่งเราก็ไปยืนทุกข์จากการยืนเราก็ไปนอน ลองดูมันจริงๆที่ว่า ทุกข์จากการนอนอย่างลองนอนดูแต่ไม่ให้มันหลับ ลองดูที่ว่าทุกข์นี่มันจะมากมายขนาดไหนนั่น ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติและผู้ทำความเข้าใจในธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้า ต้องเอาเวลาที่เหลืออยู่ มาเป็นเครื่องบีบบังคับตัวของเรา ว่าเราข้ามวัฏฏะได้หรือยัง หรือเรายังมองไม่เห็นเลยฝั่งมันอยู่ที่ไหนก็ยังไม่รู้เลย เราตกอยู่ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล เรายังมองไม่เห็นฝั่ง ในเมื่อเรามองไม่เห็นฝั่ง อะไรจะเกิดขึ้นกับเรา มันก็คือจมน้ำตาย มีค่าอะไรที่ตรงไหน
ขอเชิญทุกท่าน ร่วมกิจกรรม พิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม 2568 ณ ศาลาวัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี กิจกรรมเริ่มตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกา ขอเชิญทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพ กฐินสามัคคีประจำปี 2568 ณ วัดสาขาของหลวงปู่สาคร ดังนี้ วันศุกร์ที่ 10 และวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม ณ วัดป่าพิสิทธินากอก จังหวัดน่าน วันเสาร์ที่ 11 ถึงวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคม วัดป่ามณีการจังหวัดนนทบุรี วันศุกร์ที่ 17 ถึงวันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม วัดป่ากุลสุวรรณ จังหวัดกาญจนบุรี วันเสาร์ที่ 25 ถึงวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม วัดสวนป่าสิริธโร จังหวัดนครราชสีมา วันเสาร์ที่ 1 และวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน วัดเวฬุวัน และวัดป่าแก้วกุลเจริญ จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี 718 0 317 07 1